ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป สวัสดีครับ FC ผู้ติดตามช่องวิถีพาไปทุกท่านนะครับวันนี้ก็พามาสำรวจราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นที่งัวแม่ตัวนี้ครับผมไปถามอ้ายเพิ่นครับว่าเพิ่นสิฮ้องไว้เท่าใดครับ สวัสดีครับฮ้องไว้เท่าใดครับอ้ายตัวนี้
69
69,000 บาทท้องแล้วบ่ครับนี่
ท้อง 6 ถึง 7 เดือนครับ
6 ถึง 7 เดือนครับผมมีใบบ่ครับอ้าย
นี่ครับพี่
KF31 เนาะครับเนาะครับผม 6-7 เดือนแล้วครับพี่น้องใกล้แล้ว
เป็นวัวสาว
เป็นงัวสาวเนาะครับเนาะท้องแรกเนาะครับ ครับ KF31 พี่น้อง นี่ครับเบื้องด้านหน้าเดี๋ยววัดความสูงใหม่บ่ครับ152ถึง153ครับ มื้อนี้บ่ได้เอาเครื่องวัดมานำ นี่ครับ นี่ หนังหนาแดงงามครับนี่ แดงโบดดีครับพี่น้อง นี่ครับหางดี นี่ครับ เครื่องดีครับ แข้งขาใหญ่ดีสมบูรณ์ เอา ต่อรองได้เนาะครับ ครับผม นมดีเนาะครับ
ครับนมซีครับไม่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิหยังเลยครับผมประกันทุกอย่าง นะครับ เอา ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้องัวแม่ท้องแม่แรกครับแม่สาวท้องแรก KF31 อายุครรภ์6 ถึง 7 เดือนครับผมถ่ายสูง152นะครับ เอาราคาห้องนะครับเด้อฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
061
061
330
330
2398
2398ครับผมมาแต่ทางไหนครับอ้าย
ยโสครับ
ยโสธรนะครับเนาะ เอามักกะทักทายอ้ายเพิ่นมาเด้อครับเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
36,500
36,500นะครับ แม่ลูกครับพี่น้อง ลูกเที่ยวไหนล่ะครับนั่น
ลูกสองตัว
ครับผม 36,500 บาทเบิ่งเครื่องแม่ก่อน แม่เครื่องอมครับ
7,000จังโทรหาเด้อว่าซั่น มันก็สิไปลง
บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่ครับ 36,500 บาท ต่อรองได้เนาะครับ <coughs> เห็นลูกแล้วเบิ่งหน้าแม่ครับชัดๆก่อน เอามาคมเดียวนี่บ่ครับน้อง
อีกคมหนึ่ง
นี่บ่ครับ
แม่น
โอ้อ่ะคมนี่ฮ้องว่าเท่าใดครับ
34,000
34,000 บาทต่อรองได้คือกันเนาะครับแม่ลูกลูกผู้ครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิ
ครับบ่มีตำหนิหยังเลยครับนี่ 34,000 บาทครับ มีเครื่องแม่ครับ เอา 34,000 บาทครับคมนี้ ถ่ายทอดสี หาลูก ออกดำโบดครับ แม่ออกดำโบด น้ำตาลเข้ม ลูกกับสีใกล้เคียงกันครับแม่ลูกลูกผู้34,000 บาทครับคมนี้ ครับผม สองคมนี่บ่ครับครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
093
093
520
520
9713
9713ครับผมมาจากทางไหนครับนายฮ้อย
อาสามารถ
อะไรก็ครับ
อาสามารถ
อาสามารถร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ เอาแม่ลูกสองคมนะครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ครับ36,500 บาทแม่ลูกลูกผู้34,000 บาทเนาะครับเนาะต่อได้ทั้งสอง ครับผม โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับอ้ายเอามาจากโตครับ
เหลืออยู่สองตัวครับ
อันนี้แม่ลูกป่ะครับนี่
บ่ครับ แม่สาวทั้งสอง
แยกแม่สาวทั้งสองนะครับอันตัวนี้ฮ้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
35ครับ
35คะแนน35,000 บาทตัวนั้นล่ะครับ
ตัวนั้น36ครับ
36เนาะครับเนาะอันเพิ่นเซาแล้วบ่ครับนั่น
เซาแล้วครับ
เซาแล้วนะครับ35กับ36พี่น้อง35คะแนนกับ36คะแนนนะครับแม่สาวทั้งคู่ เอาต่อรองได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ ต่อได้
เบิ่งหน้าก่อน สีงามครับ
ลูก KF31
KF31 บ่ครับตัวนี้บ่ครับ
ครับ
แข้งขาดีครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สูงใหญ่ดีครับ เซาแล้วว่าซั่นแผลยุบแล้ว35กับ36คะแนนครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่าอยู่ นี่เด้อ ตัวนี้ลูกตัวไหนครับ ครับพอดีเติบอยู่ครับ ตัวน้อยนะลูก KF31 พี่น้อง ครับ
อะไรละตัวสด
ขาใหญ่หนังหนาเครื่องดำ เอา เดี๋ยววัดท้ายไว้บ่ครับเดี๋ยวไอ้
สองตัว35 สูง130อยู่ครับ แม่นี่แปะ140พุ่นนี่
ตัวนี้บ่ครับ เกือบแปะ140ตัวนี้ก็103 130กว่าได้อยู่เนาะครับครับผมเอาฝากเบอร์โทรไปเลยครับไอ้
130 086ครับ
086
445ครับ
445
3704ครับ
3704มาจากทางไหนครับ
อาสมาร์ทครับ
อาสามารถเนาะครับเนาะเอามากระทักทายอ้ายมาเด้อครับเด้อแม่สาวสองแม่ครับ35คะแนนตัวนี้ครับตัวนี้36คะแนนครับขอบคุณหลายๆครับ
ใช่กระตุกว่าคัน
สวัสดีครับ มาจากเอามาสองตัวเนี่ยบ่ครับ แม่ลูกบ่ครับนี่ แม่ลูกลูกผู้ครับพี่น้องฮ้องไว้เท่าใดครับ
ห้องไว้40,000กว่านี่ครับ
40,000กว่าเนาะครับเนาะต่อรองได้เนาะครับ พาเบิ่งก่อน โอ้สีเพิ่นงามไว้พ่อเพิ่นตัวใดครับนี่
จำบ่ได้
จำบ่ได้ <laughs> แต่สีงามอีหลีพี่น้องสี
งานเพิ่นฝากมาขาย
อ๋อเพิ่นฝากขายครับ สีแดงเข้มเลย40,000กว่าครับแม่ลูกลูกผู้ อันนี้แม่เพิ่น โอ้แข้งขาใหญ่ดีเลยกีบใหญ่ดีครับ กีบเท้าใหญ่ดี โดยรวมดีครับบ่เห็นตำหนิหยังดีครับ นมซีเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอ้า40,000 กว่าครับ
ลูกกระทับแล้วครับ
อันไหนครับ
ลูกกระทับไอ้แม่กระทับ
แม่กระทับได้จักมื้อแล้วครับ
ได้2 อาทิตย์ครับ
2อาทิตย์เนาะ
ให้ลูกพี่ครับ
ครับผมให้ลูกทีครับนี่เอาได้2อาทิตย์แล้วเอาไปรุ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ซื้อ2รุ่น3เพิ่นฮ้องไว้40,000กว่าครับผม เอาแม่ลูกลูกผู้ในท้องอีกครับทับได้2อาทิตย์แล้ว ผู้ใดมักเด้อนี่ เบิ่งให้เบิ่งช้าๆชัดๆก่อน เบิ่งหน้าแม่หน้าลูกก่อน นี่ครับ เอา ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทรผมบ่มีไหมครับ
เอาอันซื้อหยังครับบอกซื้อก็ได้ครับ
ชื่อณครับ
ซื้อณมาแต่ทางไหนครับฮ้อยณ
ปทุมรัฐครับบ้านบัวขาว
ปทุมรัฐ บ้านบัวขาว อยู่ทางปทุมรัฐเนาะครับเนาะเอาฮ้อยณทางปทุมรัฐครับมักก็ทักทายเพิ่นมาเด้อครับเด้อไปเบิ่ง อยู่นำเพิ่นทางพุ่นก็ได้บ้านบัวขาวปทุมรัฐครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ เอาได้ฮู้ราคานำพี่น้อง นัดนี้บ่ได้ความสูงขออภัยเด้อครับลืมถือมานำ เท่าใดนี่ครับ
ห้อง
ฮ้องไว้
24,500ครับ
24,500 บาทครับลูกตัวใดครับคุณพ่อ ลูกตัวใดครับนี่ KF บ่ ครับ เบิ่งชัดๆก่อน เดี๋ยวเบิ่งท้ายครับ 24,500 บาทครับ ครับต่อรองได้เนาะครับคุณพ่อ
ตัวไหนว่าฟังกระจ้า
ครับ <laughs> ครับ
แล้วยกขาแล้ว
ครับ
ตัวนี้
ครับ
22,000
22,000ตัวนอนบ่ครับ
เป็นหน้าที่โต
เบิ่งตัวน้อยครับ 22,000ครับ
พยัก
อันนี้แม่นบ่พ่อ
แม่ตัวนี้แม่มันครับ
โอ้แม่ลูกครับ
แม่ลูก
แยกกันบ่พ่อ
แยกอะไรบ่แยกละ
อ๋อ
แม่ลูก49,500
แม่ลูกอันคมนี่49,000โอ้49,500 บาทครับ ลูกผู้หรือแม่ครับนั่น
ลูกแม่ลูกแม่
โอ้ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่ครับ 49,500 บาทครับแม่ลูกลูกแม่ เอานี่หน้าแม่หน้าลูก แม่เท่าโบสครับ 49,500 บาทครับแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้อง คันเอาแต่ลูกนี่เอาแต่ลูก22,000เนาะพ่อ ครับ22,000ครับ เบิดเท่านี้เนาะพ่อ
ครับ
เบิดเท่านี้เนาะ
ครับครับ
ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
0981
0981
057
057
589
589มาจากทางไหนครับคุณพ่อ
พยักพยัก
พยัคฆ์ สารคามเฮานี่เนาะ
เมืองสารคาม
ครับ
เมืองเตาเมืองเตา
บ้านเมืองเต๋าเนาะพ่อ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ
ค่าเงินเดือนเท่าไหร่บาท
อ้ายสวัสดีครับเอามาจากโตครับอ้าย
มาสองสามตัวเนี่ย
ตัวนี้บ่ครับกับตัวใดครับ
กับตัวนั้น
2 3กับตัวใดครับนี่เนาะครับเนาะเอาตัวนี้ห้องไว้เท่าใดครับ
ตัวนี้แม่ลูกนี่ห้องไว้45
แม่ลูก45ครับแม่ลูกลูกผู้นะครับเนาะ 45,000 บาทครับแม่ลูกเอาเบิ่งแม่ก่อน <coughs> เบิ่งเครื่องมันครับ บ่มีตำหนิเนาะครับนี่ ครับผม แต่วัดท้ายไว้บ่ครับ
เขาว่า140
140ครับผม140บวกนะครับโอ้สง่าดีครับนี่ เอา ตัวนี้แหละครับห้องไว้เท่าไหร่
ตัวนั้นห้อง23 23,000
23,000 บาทครับเครื่องดำ สีนวลๆเนี่ยครับ รอหันมาสีนวลๆนี่ครับ 23,000ครับพี่น้อง เบิ่งฝั่งนี้บัดนี้ตัวนี้ แม่ลูกลูกผู้ครับ อันนี้ลูกเพิ่น ต่อรองได้แล้วครับเนาะ นี่ครับ เอา ลูกกับใหญ่เป็นบ่าวแล้วครับนี่ หนุ่มน้อย ครับผม ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
727
095 727
5909
5909ครับผม มาจากทางไหนครับอ้าย
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ เอามักกะทักทายมาเด้อพี่น้อง แม่ลูกลูกผู้ครับ 49,000 บาท
45,000
โอ้ขออภัย 45,000 บาทครับ ตัวนั้น 23,000 นะครับเนาะ ฟังราคาผิดครับ 45,000 พี่น้อง 45,000 ขอโทษหลายๆครับ ตัวนี้ 23,000 ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆครับ พ่อสวัสดีครับ เอามาจากตัวครับพ่อแม่ลูกนี่บ่เอ้ยสองตัว
สองตัวนี้ก็แม่น
โอ้อันนี้แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกนี่
ครับ ลูกผู้เนาะอันนี้แม่สาวบ่ครับเนี่ยแม่สาวทับเราบ่พ่อ ทับเราบ่ครับ
บ่ตั้งครับ
ครับท้องว่างครับพี่น้อง แม่สาวท้องว่างเอา แม่สาวก่อนแม่สาวห้องไว้เท่าไหร่ครับ 45,000 บาทครับผม โล้นๆ ครับ 45,000 บาท เครื่องดำครับพี่น้อง ครับ โคมนี่แหละครับ
แม่ลูก30ก็
ฮะ
30
30เอาบ่แพงตัวละครับนี่
บ่แพง
ลูกทับโตบ่พ่อเนี่ย
ตัวอะไร
อ๋อ30ยังต่อได้อีก
ครับ
แม่ลูก30,000 บาทครับ แม่ลูกลูกผู้เพิ่งออกได้จักมื้อแล้วพ่อเนี่ย
จักมื้อ
อ๋อมึงใหม่ๆอยู่ครับผม แม่ลูกครับ แม่ลูกลูกผู้30คะแนนครับ <coughs> นี่ละเอา เบิ่งเครื่องแม่ก่อน นมดีเนาะพ่อ นมซีเนาะ ครับ เพิ่นเคยป่วยเพิ่นเศร้าแล้วเนาะพ่อ ครับเบิ่งฟังนี่ก่อน แม่ลูกลูกผู้ครับ สีแม่สีเป็นบักขาม แดงโบดครับ เอา ฝากเบอร์โทรไว้นะครับคุณพ่อ
เบอร์น้องนั่นผม
โอ้ครับคุณมา <laughs> ครับผม ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ เพิ่นให้มาขอเบอร์โทรอยู่พี่086ครับ06 99 396นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับโอ้ติดตาม 26ครับพี่น้อง 26,000 บาทครับ หนุ่มน้อย โอ้พี่น้องเบิ่งโหนก โหนกสูงแหละ อนาคตพ่อพันธุ์ครับ นี่ครับ สิใหญ่ไปหน้าอยู่ ต่อรองได้เนาะครับเนาะ26คะแนนครับพี่น้อง <coughs> อันแม่ลูกกับแม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
ครับฮ้องไว้เท่าใดครับ
ห้องไว้37ครับ
37,000 บาท ลูกผู้หรือลูกแม่พ่อ แม่ลูกลูกผู้37,000 บาทครับ เอาลูกได้ลูก เออ บักหลา
ลุงมั่วอยู่เฮียนหรืออยู่
37,000 บาทครับ
เอามาไว้เฮียนหรือวะ
แม่ลูกลูกผู้ครับ ผู้ใดมักสายขาวเด้อ37,000 บาทครับ <coughs> เครื่องอมครับ นี่ลูกเพื่อน นี่ครับ หนุ่มน้อยครับ สองขอไป37,000 บาท โอ้มื้อนี้เว้าราคาผิดผิดถูกๆอยู่ เบิดแล้วบ่พ่อ
ยังอยู่ครับแม่นี่
แม่นี่
แม่นี่35
35เนาะครับ
นั่นลูกมัน
ลูกเพิ่นอ๋อแม่ลูกลูกผู้คือกันเนาะ
ครับ ครับ
35,000 บาทครับ โอ้ โบสถ์ครบเครื่อง
จังสิ
ว่าคุณพ่องามครับ ตัวอันม้วนๆนี่แหละพ่อแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
อันนี้ห้องเท่าไหร่ครับ
แม่นี่ 25ครับ
25ครับพี่น้อง 25,000 บาทครับ สีนวลๆ เอา
เอาไว้น้ำสูนั่นล่ะ
เบิ่งชัดๆอีกรอบหนึ่งฝากเบอร์โทรไว้นะครับคุณพ่อ
เอากินเที่ยงก็ได้ฮะ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
093ครับ
093
1192
1192
556
556มาจากทางไหนครับคุณพ่อ
ครับ พอสมชายร้อยเอ็ดครับ
พอสมชายร้อยเอ็ดเนาะ เอามักกะทักทาย
อำเภอเมืองเฮานี่ล่ะ
ครับอยู่อำเภอเมืองครับผม มักกะทักทายคุณพ่อมาเด้อพี่น้อง แม่ลูกลูกผู้ครับสองโคมแล้วก็
อัน100 โลพอไปส่งได้อยู่
100 โลส่งได้เนาะครับเนาะ ครับ เอาราคานี่ต่อรองได้ทุกโคมเนาะพ่อเนาะทุกโตเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
แม่มันคือบ่ ลืมตัว 24,000
ใช่ครับ
นี่
นี่บ่
ครับ
24,000ครับพี่น้อง
ครับผม
เพิ่มเติมอีกหนึ่งโตครับ 24,000 บาท
ลูกน้องเจ้าอยู่ไสนี่ไม่ไหม
เพิ่มแม่นี่ครับ งัววายแล้ว มื้อนี้ FC แอดมินมาสวยครับ 24,000พี่น้อง ทับโดนแล้วบ่ครับนี่
มันได้3 เดือนกว่า
ทับได้3 เดือนแล้วครับ เอา ทับโตเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับ 24,000ต่อรองได้เนาะครับ
ครับ
ครับ เอา ไปมากะทักทายคุณพ่อมาเด้อพี่น้องเด้อแม่ม่านครับผมเพิ่มเติมเป็นหนึ่งโตครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
เก็บช่วงท้ายสนามก่อน ช่วงขอบๆ
ว่าเจ้า7,000เขาต่ำ6,000มาเจ้า